ค่ะ อยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ ฉันกำลังจะพาเมยเข้าเรือนหอนะคะ วันนี้เมยสวยมากเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกอย่างจะเรียบร้อยค่ะ ค่ะแล้วเจอกันค่ะ เมย เมยหายไปไหนอะ เมย คุณเมยคะ คุณเมย
ว่าไงชบา แล้วเจ้าสาวผมหายไปไหน
อย่าเพิ่งถามเลยค่ะ รีบไปตามหาเมยก่อน ไปเร็ว เมย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยคุณ
คือฉันหนีงานแต่งมาค่ะ โดยที่ฉันไม่ได้เต็มใจอ่ะ คุณพาฉันหนีหน่อยนะ นะ
โอ๊ยเดี๋ยวคุณ ผมจะพาคุณหนีได้ไงอ่ะ ผมยังไม่รู้จักคุณเลยนะ
งั้นฉันจ้าง
ตกลง งั้นเดี๋ยวคุณตามผมมา
คุณแล้วคู่หมั้นของฉันล่ะ ไป
ไปดิไม่
นั่นไงคะ มันอยู่ตรงนั้นค่ะคุณเมย
เข้าไป
หายไปไหนแล้วเนี่ย คุณบอยคะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณบอย คุณบอย
พวกเขาไปแล้วอ่ะ ถอดชุดเลย โอ้
ไอ้ลามกไอ้โรคจิต
ที่ผมบอกให้คุณถอดชุดอ่ะก็เพราะว่าผมไม่อยากให้คุณเป็นจุดสนใจ หรือว่าคุณจะใส่ชุดแต่งงานวิ่งไปวิ่งมาแบบนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าคุณโดนจับได้อ่ะ คุณจะมาโทษผมไม่ได้นะ
ก็ทำไมไม่บอกตั้งแต่ที่แรกเล่า
มันก็ถอดชุดได้แล้วแล้วก็ ใส่เสื้อผมคลุมมา
จะดูเหรอหันหลังไปดิ
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เราจะไปไหนต่อเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ที่รู้เนี่ยพี่สาวของฉันจะรู้ไม่ได้ งั้น ฉันไปอยู่บ้านคุณก่อนแล้วกันนะ
ฮะ ทำไมต้องบ้านผมด้วยอ่ะ คุณก็ไปเช่าโรงแรมอยู่ก็ได้นี่
ก็ฉันไม่มีเงินสักบาทไงอีกอย่างแหวนเพชรฉันก็ให้คุณไปหมดแล้วว่า ในเมื่อฉันจ้างคุณแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยฉันให้ถึงที่สุดดิ ไม่งั้นก็เอาแหวนเพชรคืนมา
เออ เออก็ได้ งั้นไปกันเถอะ
สิ
คุณบอยคะ ทำไมมาหายตัวไปแบบเนี้ยจะทำยังไงดีอะคะคุณบอย
ก็ในเมื่อเจ้าสาวหายตัวไปแบบเนี้ยงานแต่งนี่ก็ถือว่าเป็นโมฆะแล้วกัน คุณกลับบ้านเองไปเลยนะผมเสียเวลามากแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะแต่สินสอดยังอยู่ในรถอยู่เลยอะเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาสินสอดกันนะคะ
ในเมื่อผมไม่ได้เจ้าสาวแล้วสินสอดก็อย่าหวังจะได้เลยคุณไม่ต้องเอาแล้ว
เงินสินสอดเยอะแยะขนาดนั้นอะถ้าฉันไม่ได้เงินก้อนนี้มาฉันจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้แล้ว โอ้ยไอ้ไม่นะไอ้ไม่
ผมรู้จักแหวนที่คุณจ้างผมมาเนี่ย คุณคงเป็นลูกเศรษฐีเป็นคุณหนูสินะ ผมว่า คุณอยู่ห้องของผมไม่ได้หรอก
ใครบอกคุณคะว่าฉันอยู่ไม่ได้ เมื่อก่อนเนี่ยฉันลำบากกว่านี้อีกนะคะ ฉันเป็นแค่เด็กเก็บขยะคนหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่เผอิญว่าฉันโชคดีค่ะที่มีเศรษฐีเก็บเงินเป็นลูกบุญธรรม
นี่คุณเคยเป็นคนเก็บขยะมาก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่าเมื่อก่อนชีวิตฉันลำบากมาก จนฉันถูกเศรษฐีเก็บไปเลี้ยงค่ะ พอเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ย เขาก็เสียชีวิต แต่ลูกสาวของเขาเนี่ยกลับหาเงินจนบ้านล้มละลายค่ะ แล้วเขาก็ใช้ให้ฉันเนี่ยไปแต่งงานเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ ฉันไม่อยากทำแบบนั้นนะฉันก็เลยหนีออกมา
อืม ผมเข้าใจแล้ว
ว่าแต่ ห้องคุณมีอะไรกินไหมคะฉันหิวข้าวแล้ว
ผมมีแค่มาม่าเหลือซองเดียวด้วย กินได้เปล่า
กินได้ค่ะ ว่าแต่ คุณจะกินด้วยนะคะเดี๋ยวฉันแบ่งให้ แบ่งเป็นคนละครึ่งเนาะ
อืม ต้มให้ นี่คุณ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาแหวนไปขายนะแล้วก็ จะไปซื้อเสื้อผ้าให้คุณใส่แล้วก็ ซื้อข้าวให้คุณกินด้วย
อืมขอบใจนะ
อืม
คุณหนูครับ กลับบ้านเถอะครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
ก็ผมเป็น
หนีเร็ว
ฮะ
เร็ว
โหคุณหนูหนีไปอีกละโถ่เอ้ย
คุณ ทำยังไงดีอะตอนนี้พี่สาวของฉันรู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหนอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ
คะหมายความว่ายังไงเนี่ย
คือเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเรากลับไปที่นั่นไม่ได้อีกแล้ว เรารีบไปหาที่พักใหม่กันเถอะ รีบไปก่อน
ค่ะ
ผมว่าเราต้องอยู่ที่นี่สักพักนะ ที่นี่ค่อนข้างเงียบน่าจะไม่มีคนตามมาได้อะ
แน็กฉันขอโทษจริงๆนะที่ทำให้นายเดือดร้อนอ่ะ ลำบากต้องย้ายที่อยู่แบบนี้เลยอ่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะรบกวนคุณไม่นานคุณไม่ต้องห่วงนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยครับคุณจะรบกวนผมนานแค่ไหนเนี่ย ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คุณจ้างผมมาตั้งแพงอ่ะ คุณจะอยู่ต่อกับผมนานแค่ไหนก็ได้เลยนะผมไม่มีปัญหาอะไร
ใช่สิคะ ฉันลืมไปเลยนี่ ที่คุณทำทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะว่าฉันจ้างคุณ
โอ๊ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ฉันเข้าใจค่ะ ไม่เป็นไรหรอก
บ้าเอ้ย พูดอะไรออกไปวะเนี่ย นี่คุณโกรธผมอยู่เหรอ
ไม่โกรธค่ะ ฉันจะมีสิทธิ์โกรธคุณได้ยังไงอะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยทำนะ
ไม่ต้องค่ะ ฉันจะทำเอง ฉันบอกไปแล้วไงคะว่าฉันจะรบกวนคุณไม่นานหรอก
เดี๋ยวผมทำเอง
ไม่ต้องเอามา
เดี๋ยวผมทำเอง
เอามา
คือ ขอโทษนะคุณ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะจูบคุณนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก่อน ที่ผมบอกว่า คุณจะรบกวนผมนานเท่าไหร่ก็ได้อะ ผมหมายความว่า คุณจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้เลยนะ
คุณหมายความแบบนั้นจริงๆหรอคะ
จริงครับ คือ ผมไม่เคยรู้สึกดีกับใครแบบนี้มานานแล้วอะ จนผมได้มาเจอคุณ
เมย กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้
พี่ชบา ไม่อยู่ที่นี่ได้ไงคะ
ก็เพราะว่ามีคนโทรบอกคุณบอย ว่ามีคนเอาแหวนแต่งงานที่ให้แกไปขายฉันถึงได้ตามมาดูนี่ไง ถึงเห็นว่าแกมาคุกอยู่กับไอ้บ้าเนี่ยกลับบ้านกับฉันแล้วไปแต่งงานกับคุณบอยซะไป
ไม่ไม่ไป ไปนะ พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับให้เมยแต่งงานแบบนี้นะ
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ พ่อฉันมีบุญคุณกับแกมากขนาดไหนแกลืมไปแล้วเหรอ เขาอุตส่าห์เก็บแกมาเลี้ยง แกก็ไม่ควรอกตัญญูนะ แกควรจะชดใช้หนี้ให้กับครอบครัวของฉัน
คุณครับ คุณทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับ คุณต้องแยกแยะหน่อยนะครับเรื่องบุญคุณก็ส่วนบุญคุณเรื่องหนี้ก็ส่วนหนี้ ครอบครัวของคุณมีบุญคุณกับเมยก็จริง แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาวงการชีวิตคนอื่นแบบนี้นะครับ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย เมย แกทำตัวแบบเนี้ย แกไม่คิดบ้างเหรอ ว่าพ่อจะเสียใจแค่ไหน ที่เก็บเด็กมาเลี้ยงแล้วอกตัญญูขนาดเนี้ย
คุณไม่ต้องไปฟังนะ
แกลองคิดดูให้ดีๆนะเมย ถ้าแกไม่ชดใช้หนี้ให้ฉันเนี่ย บ้านหลังนั้นก็จะถูกยึด แกก็รู้นี่ว่าพ่อรักบ้านหลังนั้นมากแค่ไหน ถ้าแกสำนึกสักนิดเนี่ย แกก็ควรจะช่วยฉัน ว่ายังไง เรื่องแค่นี้แกช่วยพ่อแกไม่ได้เหรอ
เท่าไหร่ครับ เงินที่ครอบครัวคุณต้องใช้นี่
จะถามทำไม
ผมจะจ่ายให้เอง เพื่อแลกกับอิสระของเมย
นาย นายพูดอะไรของนายอ่ะ บ้านของฉันติดหนี้ตั้งยี่สิบล้านนะนายจ่ายไม่ไหวหรอก
ผมว่าคุณยังมีบางอย่าง ที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวผมนะครับ นี่ครับ เช็คเงินยี่สิบล้าน ผมหวังว่าคุณจะทำตามสัญญานะครับ คุณต้องปล่อยเมยให้ไปเป็นอิสระ แล้วอย่ามายุ่งกับเมยอีก
สัญญาก็ต้องเป็นตามสัญญาสิคะ ฉันจะปล่อยเมยไป แล้วไม่มายุ่งกับเมย ขอตัวนะคะ
เช็คยี่สิบล้าน แลกกับการที่คุณแน็กต้องไปบริหารตามที่คุณพ่อสั่งนะครับ
ฉันรู้แล้วนะ
ขอโทษนะคะ นี่มันเรื่องอะไรอ่ะฉันงงไปหมดแล้วค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะ ที่ผมต้องโกหกคุณตั้งแต่แรกอ่ะ
คุณแน็กเนี่ยเป็นทายาทนักธุรกิจพันล้านหนีออกจากบ้าน ไปอยู่ล่อนเล่ที่ไหนก็ไม่รู้
ฮะ
คือชีวิตผมเนี่ย ก็เหมือนกับคุณนั่นแหละครับ ผมไม่ชอบการถูกบงการชีวิต หรือการบังคับ ผมก็เลยหนีออกจากบ้านมา เพราะว่าผมยังไม่พร้อมที่จะบริหารบริษัทของคุณพ่อนะครับ
แต่ว่า เงินยี่สิบล้านที่คุณใช้หนี้ให้ฉันเนี่ย คุณจะช่วยฉันฟรีๆเลยเหรอคะ
ใครบอกว่าผมจะช่วยคุณฟรีๆล่ะครับ คุณต้องมาทำงานในบริษัทของผม ตำแหน่งเลขาส่วนตัว จนกว่าคุณจะใช้หนี้หมด
เงินตั้งยี่สิบล้านอ่ะแล้วฉันต้องทำงานให้คุณกี่ปีคะกว่าฉันจะใช้หนี้ครบเนี่ย
ไม่รู้แหละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะต้องได้เห็นหน้าเลขาส่วนตัวของผมทุกวัน
หมายความว่ายังไงเหรอคะที่ต้องเห็นหน้าทุกวันอ่ะ
ก็หมายความว่า ท่านประธานเนี่ย ก็ต้องได้เห็นหน้าเลขาส่วนตัวของตัวเองทุกวันดิ
โอเคค่ะ ฉันจะทำงานให้คุณในตำแหน่งเลขานะคะแต่คุณห้ามจีบฉันนะ
ทำไมอ่ะจีบไม่ได้เหรอ
ฉันล้อเล่นค่ะ ฉันจะเป็นเลขาให้กับคุณก็ได้แต่ว่าตำแหน่งอื่นเนี่ย ก็แล้วแต่ท่านประธานจะพิจารณาแล้วกันค่ะ
ขอประทานโทษที่เป็นก้างขวางคอนะครับ คุณแน็กครับคุณต้องรีบกลับบ้านไปแล้วนะครับพ่อตามหาครับ
แล้วใครบอก ว่าฉันจะกลับบ้านไปหาคุณพ่อ วันนี้ฉันต้องพาพนักงานคนใหม่ของบริษัท ไปสอนงานที่ห้องซะหน่อย กลับไปเด้อไป
ครับ
พูดอะไรของคุณเนี่ย
จักรวาลพอไหม ไม่มีเครื่องมือวัดได้ ให้เช็คว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน คงทำไม่ได้จริงๆ สูตรคูณแม่ไหนก็ทำให้ฟังไม่หมดเลยแค่มีสูตรไหนก็สอนอะไรก็รู้เลยดูจนดูจนหาอะไรฉันจะค้นหาคำตอบมาให้เธอความเร็วแรงที่วัดให้ดูกันได้เลยสูตรยงสูตรยาแล้วมันก็ใช้ที่เลยถามมาถามมาหากว่าเธอนั้นต้องการคำตอบ แต่สิ่งที่ฉันไม่เคยรู้และฉันไม่สามารถคำนวณว่า